ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรรักไทยบุรพานะครับ เป็นอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ในส่วนของผมจะดูแลของหลักสูตรนานาชาตินะครับ ในวันนี้นะครับผมจะขออนุญาตแนะนำรายวิชานะครับ วิทยาศาสตร์กายภาพเพื่อการดำรงชีวิตนะครับผมคราวนี้ในรายวิชาเนี่ยครับก็จะเป็นในเรื่องของพูดถึงเรื่องของพื้นฐานของวิทยาศาสตร์นะครับ รวมถึงการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันนะครับ รวมถึงฟิสิกส์ในการดำรงชีวิต ซึ่งในเรื่องของฟิสิกส์เนี่ยเราจะพูดถึงในเรื่องของแรงการเคลื่อนที่รวมไปถึงอาจจะเป็นกฎเรื่องของพลังงานต่างๆนะครับ อันต่อไปนะครับจะเรื่องของการดำรงชีวิตนะครับ เอามาประยุกต์ใช้ในเรื่องของสมดุลเรื่องของการทำงาน การพักผ่อน หรือว่าการออกกำลังกายนะครับ บทต่อไปจะเป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้นะครับ ในการพูดถึงเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ที่จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัด อัตราการเต้นของหัวใจก็ดีนะครับ หรือว่าการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ที่มาช่วยในการออกกำลังกายของเรานะครับ เพื่อให้สมดุลในการทำงานนะครับ การออกกำลังกายและการใช้ชีวิตเนี่ยครับเหมาะสมรวมถึงพักผ่อนอย่างเพียงพอครับ
สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ เนื้อหาที่จะคุยกันวันนี้นะครับ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ครับ ก็มีหลายหัวข้อหลายประเด็นครับ อาจจะพูดเรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ว่าคืออะไรนะครับ ที่เรารู้จักฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยนิยามจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ยคืออะไรครับ เสร็จแล้วเราจะพูดถึงเรื่องของกระบวนการคิดการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ว่าในแนวทางที่เราทำอยู่เนี่ยมีขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยังไงบ้างนะครับ ประเด็นน่าสนใจประเด็นก็คือเรื่องของความเสี่ยงครับที่มนุษยชาติเรากำลังเจอตอนนี้ เรามีปัญหาอะไรบ้าง เรามีทางออกอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของการนำเอาเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยมาใช้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เรื่องของสิ่งแวดล้อมในชุมชนของเราครับ รวมทั้งเรื่องของการใช้หลักคิดทางวิทยาศาสตร์ในการใช้กับชีวิตของเราด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าวิทยาศาสตร์ก็แบ่งเป็นสองกลุ่ม ก็เป็นกลุ่มของวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยนะครับ อย่างผมสอนชีวะเนี่ยก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะเลย มีเรื่องของกายวิภาคศาสตร์ เรื่องของชีวะโมเลกุลภายในร่างกายก็มีนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราอาจจะมีวิทยาศาสตร์ประยุกต์ก็คือ Applied Science ก็ได้นะครับ วิทยาศาสตร์ประยุกต์คืออะไร อย่างเช่น วิศวะนะครับ วิศวกรรมศาสตร์ก็ถือว่าเป็นการประยุกต์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไป เรื่องของการแพทย์เอ่ย เรื่องของคอมพิวเตอร์เอ่ย พวกนี้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ประยุกต์ บางคนยังแยกย่อยเป็นเป็นวิทยาศาสตร์สุขภาพเป็น Health Science ก็ได้นะครับ และสุดท้ายเราอาจจะมองในเชิงของเทคโนโลยีก็ได้ เทคโนโลยีก็คือการเอาวิทยาศาสตร์มาสานต่อ เป็นเครื่องมือเครื่องไม้สิ่งประดิษฐ์ เป็นสิ่งที่เรานำไปใช้งาน อันนี้เรียกเทคโนโลยีนะครับ ฉะนั้นนี่คือองค์ความรู้ว่าวิทยาศาสตร์คืออะไรครับ